ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ปรับรับชมมาเทียบเคียงนะครับพระนี้ก็ปลุกเสกโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ปลุกเสกที่วัดระฆังนะครับพระนี้ก็ได้ผ่านการใช้นะครับคือได้ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับคือได้มีอายุวัดมีอายุการเวลามาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีนะครับคือสร้างปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะครับสร้างที่วัดระฆังนะครับ พระนี้ก็ทาด้วยลงชาติออแซนะครับคือชาติสีเขียวนะครับ ชาติสีเขียวนี้เป็นพระที่สร้างที่วัดระฆังก็ลงชาติออแซหรือชาติสีเขียวนะครับแล้วก็สร้างที่วังหน้าก็มีชาติออแซหรือชาติสีเขียวก็มีนะครับแล้วชาติก็มีหลายอย่างมีสามอย่างนะครับชาติกับลักมีลักมีชาตินะครับถ้าสีดำเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่ายางไม้นะครับยางไม้ถ้าสีดำสีดำเขาเรียกว่าลักลักยางไม้ลักสมุกนะครับลักสมุกลักยางไม้แล้วก็เทือกทาเทือกนะครับแล้วก็มีทาเทือกยางไม้อีกนะครับมีทาเทือกยางไม้นะครับแล้วก็ทาลักสมุกนะครับหรือแล้วก็มีลงลักน้ำเกี้ยงก็มีนะครับแล้วก็ลักลงลักไอชาติจูแซหรือชาติสีแดงนะครับแล้วก็ลงลงลงชาติออแซนะครับออแซออแซคือชาติสีเขียวนะครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้ครับคือมีหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบนะครับแล้วนี่เราก็จะเอาลงให้ เอฟ ซี ได้เทียบเคียงว่าพระที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านกันใช้กันเอามาขึ้นคอเอามากราบมาไหว้แล้วเป็นพระที่เป็นพระที่ผ่านการใช้แล้วพอเก่าแล้วจะเป็นลักษณะไหนนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับลองเทียบเคียงดูด้วยตานะครับถ้าไม่ชอบเสียงก็ปิดเสียงนะครับแต่ถ้าต้องการให้ภาพชัดขึ้นมาก็ใช้มือลูดซูมที่จอโทรศัพท์นะครับซูมขึ้นมาจะเห็นภาพชัดขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เร่งเสียงในโทรศัพท์นะครับนะครับจะได้ชัดขึ้นมานะครับเพราะว่าผมก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่พร้อมนะครับเอาลงให้ทุกท่านนะครับท่านก็ดูไปนะครับนะครับเราลงเพื่อเผยแผ่นะครับนะครับนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับลักษณะนี้ครับผ้าผ้านี้จะเหนียวนุ่มหนุบหนุบนุ่มครับหนุบนุ่มมากนะครับเนื้อจะหนุบนุ่มมากนะครับนะครับด้านหลังก็จะเป็นร่องสวนนะครับนี่คือร่องสวนนะครับลักษณะนี้เขาเรียกร่องสวนนะครับร่องสวนนะครับพับด้านหลังพิมพ์หลักพิมพ์คล้ายๆร่องสวนนะครับเขาเรียกกันร่องสวนนะครับนะครับคือเป็นรอยไม้ว่าง่ายครับไม้ที่ก็กดลงไปกดให้พระแน่นขึ้นนะครับนะครับนี่ใช้ไม้กดลงไปครับแต่เขาเรียกว่าหลังร่องสวนนะครับนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ พิมพ์นี้ก็มีใบใบหูข้างเดียวนะครับนะครับ ก็คือพระเขาได้ผ่านการการใช้นะครับดูครับแล้วก็ด้านข้างมีการฝนนะครับมีการฝนฝนฝนขอบครับทุกด้านเลยครับฝนขอบครับนี่ฝนขอบหมดเลยครับ นะครับก็ฝนขอบนะครับฝนขอบ เพราะว่าพระนี้สร้างสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วต่อมาเกิดโรคหาใหญ่นะครับโรคหาใหญ่ก็คือสอง สองสี่หนึ่งหกนะครับ มีนะครับแล้วก็เกิดโรคหาใหญ่ก็คือไม่แน่อาจจะเอามาฝนทำยาก็ได้ครับหรือมาใส่กรอบนะครับหรือมาใส่กรอบกรอบลงไม่ได้ก็เลยต้องฝนนะครับมีหลายลักษณะครับเพราะเราไม่รู้นะครับเราก็อธิษฐาน เฉยๆนะครับนะครับดูครับขอบก็ถูกฝนมาหมดเลยครับทุกด้านนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดู สัก เจ็ดแปด คลิปนะครับพระที่ ผ่านผ่านการใช้หรือฐานมีได้ คือถูกอากาศมีความชื้นคือความร้อนความหนาวนะครับความเย็นนะครับก็จะรู้ว่าผ้าที่ผ่านการใช้เป็นลักษณะไหนครับนะครับ จะลงขยายให้ดูนะครับดูดูติดตามได้เจ็ดแปดคลิปนะครับติดต่อกันว่าพระที่ผ่านการใช้เป็นลักษณะไหนนะครับ นี่ครับเนื้อจะหนุบนุ่มมากครับนี่ดูด้านหลังนะครับ เนื้อท่านจะหนุบนุ่มมากครับเห็นไหมครับเนื้อหนุบนุ่มมากครับดูครับ นะครับนี่คือพระที่มีส่วนผสมของข้าวสุกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์ธัญพืชแล้วก็ น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็พวก น้ำมันจันทร์น้ำมันงาพวกนี้ครับแล้วก็มีทั้งข้าวสุกธัญพืชผงพุทธคุณของท่านนะครับแล้วก็มี มวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราลงขยายดูด้วยตาด้วย ด้วยดูกายภาพของพระที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับมีสูงมีต่ำไหมครับไหมครับคือมีสูงมีต่ำมีการเหี่ยวแห้งหดยุบย่นลงไปนะครับแล้วก็มีการผุดขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะครับแล้วก็ ทุก ผิวพระจะมีความหนึบความหนุบนะครับคืออายุนะครับคือจะไม่มีการแยกออกมาแบบพระที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพราะกล้องเราจะขยายเดี๋ยวจะลงกล้องขยายด้วย หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับดูความหนุบความแน่นของเนื้อพระนะครับเราต้องดูตรงนี้นะครับนะครับ นี่ครับคือความเก่าธรรมชาติแล้วก็แม้แต่ ชาติออแซหรือชาติสีเขียวนะครับก็คือยังฝังอยู่ในเนื้อเลยครับเพราะว่าถูกซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อหมดแล้วครับซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อนะครับดูครับ ซึมไปอยู่ในเนื้อนะครับเพราะว่าความเก่าการเวลานะครับการเวลาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือการเวลานะครับ นี่ครับองค์พระครับดูครับ นี่คือเขามีการล่อนหลุดนะครับเป็นธรรมชาติเพราะพระเขาใส่กรอบ นะครับแล้วก็มีผ่านการใช้เนื้อพระจะ มีการบวมมีการยุบนะครับมีการเหี่ยว คือกายภาพไม่เหมือนเดิมครับเขาเปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับเพราะว่าผ่านการเวลามาการใช้มานะครับนะครับ นะครับเป็นธรรมชาติครับดูครับนี่คือหลักธรรมชาติของพระสมเด็จระฆังนะครับเนื้อจะหนุบ หนุบนุ่มนะครับหนุบนะครับนี่คือลักษณะทำไมคนที่เขาเล่นพระทำไมเขาจะดูพระเนื้อแบบนี้ครับเพราะพระต้องผ่านการใช้เขาจะดูเขาบอกเขาชอบเขาจะดูเนื้อแบบนี้ครับนะครับ บางท่านก็เอาต้องเอาไปพับไปให้ไปแฝนไปไปใส่คอไปทำให้นะครับขึ้นให้ความหนุบอย่างนี้ครับดูครับ นี่ครับคือลักษณะธรรมชาติของพระสมเด็จระฆังนะครับ พระนี้สร้างที่วัดระฆังนะครับสร้างที่วัดระฆังนะครับ นี่ครับดูหลักธรรมชาตินะครับ หนุบสวยงามครับ เพราะที่นี่เราเป็นพิพิธภัณฑ์เราจะมีเทียบเคียงทั้งพระที่ไม่ผ่านการใช้ แล้วพระที่ผ่านการใช้ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับจะได้ดูเข้าใจนะครับว่าลักษณะพระเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ดูผิวพรรณวรรณะนะครับรูปทรงนะครับนะครับรูปทรงนี้ถ้าเกศทะลุซุ้มก็เรียกว่าพระ พระพิมพ์ ใหญ่เกศทะลุซุ้มอันนี้เรามองไม่เห็นนะครับนะครับไม่แน่ครับเพราะพระเขาเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไปแล้วครับเพราะเก่ามากครับนะครับนะครับ ทรงสวยมากนะครับแต่ลักษณะภาพพิมพ์แบบนี้ก็จะเป็นภาพพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มหรือพิมพ์สุโขทัยที่เรียกกันนะครับแต่ตามหลักแล้วถ้าลักษณะนี้เขาจะเรียกพิมพ์สุโขทัยนะครับ เพราะเขาแกะแม่พิมพ์จากพระประธานเอาพระประธานเป็นแบบต้นแบบนะครับแล้วก็ ทุกพิมพ์นะครับที่แกะมาคือผู้จารึกไว้ในเป็นพระสี่เหลี่ยมชิ้นฟักบนสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับก็คือ กดอ่าคือแกะแม่พิมพ์มาในบล็อกนะครับแล้วคือแล้วก็กดปั๊มภาพมานะครับคือเอารูปแบบจากพระประธานที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นนะครับเพื่อเป็น ผู้จารึกให้คนเกิดใหม่รุ่นได้มายุคถึงพวกเราและต่อไปอีก อีกไปอีกครับคือจะได้รู้ว่าพระลักษณะรูปร่างแบบนี้นะครับเป็นพระพิมพ์อะไรพิมพ์สุโขทัยพิมพ์อู่ทองพิมพ์เชียงแสนพิมพ์พระแก้วมีพิมพ์หลายๆแม่พิมพ์ครับที่เขาพูดจารึกไว้ใน ในองค์พระนะครับนะครับ เพื่อเป็นเรียนรู้ศึกษาอนาคตข้างหน้านะครับ ครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับนี่คือพระพักตร์ใบหน้าของท่านนะครับ สวยงามไหมครับนี่แหละครับ นี่ครับเราดูภาพรวมนะครับดูภาพรวมสวยงามมากครับ ดูครับเนื้อจะหนุบนุ่มนะครับนี่ลักษณะเนื้อนะครับ ดูครับจะมี ชาติออแซหรือชาติสีเขียวนะครับท่านเขาลงลงลงชาติออแซไว้ครับคือคือชาติสีเขียวนะครับ นะครับ พระ ชาติออแซนี่มีทั้งพระวังหน้าและพระวรคังนะครับเราต้องดูให้ดีนะครับดูเนื้อด้วยนะครับนะครับลักษณะนะครับ คือ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้ผมจะดูพาดูเนื้อนะครับ เนื้อพระนะครับ นี่ครับ เนื้อนี้จะไม่มีรูคูรู จะพระสังเกตครับพระสุรคังจะหนุบนุ่มแล้วก็ไม่มีไม่มีรูรูขุนขนนะครับต้องดูนะครับเพราะเขาจะ หนุบนุ่มแล้วก็จะไม่มีรอยรอยรูขุนขนนะครับดูลักษณะนะครับดูไว้นะครับ ทำไมถึงไม่มีรูขุนขนก็เพราะพระเขามีความหนึบนุ่มคืออายุการเวลานะครับคือแล้วก็ คือมวลสารของความชื้นที่ระเหิดออกมาปิดลุยเขาก็ปิดลุมรูขุนขนหมดแล้วครับปิดหมดนะครับแล้วผ้านี้จะไม่มีรูขนแล้วก็คือเกิดแคลไซต์ขึ้นมาทับถมนะครับนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่คือพระที่มีอายุมากๆนะครับจะไม่มีการแยกเป็นออกเป็นมีรูมีอะไรไม่มีนะครับ ลักษณะนี้จะหนุบแล้วเนื้อจะหนุบนุ่มอย่างนี้นะครับนี่คือวิธีการดูพระสุริคังนะครับ นี่คือนะครับ นี่ครับดูครับแล้วก็ ชาติออแซนะครับชาติออแซก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับออกสีเขียวนะครับเขียวนะครับนะครับ นี่ครับชาติออแซนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับ นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือแม้แต่ชาติก็ยังถูกแคลไซต์ ตกผนึกนะครับทับถมนะครับทับถมนะครับนี่ครับ เป็นลักษณะธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับนะครับนี่คือลักษณะแคลไซต์ทับถมนะครับพวกขาวๆพวกนี้คือพวกแคลไซต์นะครับ แคลไซต์แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับพวกนี้คือจะทับถมนะครับทับถมชาติออแซนะครับนะครับน้อยมองทุกคนที่จะได้เห็นชาติชาติออแซชาติสีเขียวนี่ครับ เขาลงชาติไว้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับมีสูงมีต่ำไม่เหมือนกันแล้วก็ ชาติก็จะถูกแคลไซต์ทับถมอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือแล้วรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเป็นลักษณะนี้คือนี่คือพระสมเด็จขัง พื้นฐานการดูนะครับนะครับเพราะว่าพระเขามีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็มีข้าวสุกมีธัญพืชมีมวลสารนะครับ แล้วที่เขาทาลักชาติออแซไว้นี่ครับก็คือต้องการถนอมดูแลรักษาเนื้อเนื้อเพราะพระชุดนี้เนื้อก็จะนุ่มนุ่มนะครับเขาต้องลงชาติไว้นะครับลงชาตินะครับถ้าเนื้อแก่งๆเขาไม่ค่อยจะลงนะครับเขาจะลงเขาจะทาลงชาติพวกเนื้อที่นุ่มๆนุ่มอย่างนี้ครับคือคือเนื้อที่ศักดิ์สิทธิ์เนื้อมวลสารที่ ย่อยเสื่อมสภาพง่ายเขาจะลงลงลงชาติไว้ครับนะครับเนื้อจะหนุบนุ่มมากครับดูครับ เนื้อจะหนุบนุ่มนะครับแล้วดูลองขยายปุ๊บเนี่ยจะไม่เห็นรูขุนขนนะครับพระจะไม่มีรูขุนขนลักษณะของพระสุรคัง จะไม่ไม่มีการแยกรอยขนถึงจะมีรอยแตกรอยร้าวก็จะมี มีแคลไซต์การซ่อมตัวปิดหมดนะครับเพราะว่าคือพระเขามีอายุมากครับแคลไซต์เขาตกผลึกหนานะครับหนามากครับเห็นไหมครับก็จะเป็นธรรมชาติหลักธรรมชาติเป็นลักษณะนี้ครับ นุ่มนุ่มนะครับ ถ้ามีส่วนลานล้าวใหม่ก็คือลานล้าวใหม่นะครับก็คือแต่ต้องดูลักษณะว่าร้านเหมาร้านร้านลายลานลานล้านล้าวใหม่คือดูด้วยว่าเป็นของทำขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับนี่ถ้าของของแท้ๆจะเป็นอย่างนี้ครับ หนึบนุ่มหนึบเนื้อจะหนึบอย่างนี้ครับ เนื้อจะหนึบอย่างนี้ครับหนึบอย่างนี้ครับนะครับ คือโปรดสังเกตดูเนื้อ กายภาพไว้นะครับไม่ต้องไปดูพวก มวลสารมวลอะไรครับของใหม่ของเก่า มีเหมือนกันหมดครับเดี๋ยวนี้เขาทำได้หมดนะครับของโลกแบบก็ทำได้นะครับแล้วก็พระสร้างสองสี่ห้าหนึ่งที่ไม่ทันหลวงปู่โตก็มีเหมือนกันหมดครับ เราต้องดูหลักลักษณะนะครับแล้วพระนี้เราตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์แล้วด้วยหลักกายภาพธรรมชาติและหลัก พุทธคุณนะครับตรวจสอบถามปีถามเดือนได้ครับนี่คือหลักธรรมชาติครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มา มาให้ตรวจสอบได้ครับ ที่นี่จะไกลหน่อยห่างกรุงเทพหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโลนะครับ ห่างกรุงเทพหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโลนะครับก็มาก็เราก็จะ ครูคายครูบาอาจารย์เราตั้งไว้ยี่สิบสี่บาทต่อหนึ่งองค์นะครับเราเรียกมากไม่ได้ครับเราเรียกได้แค่นี้เพราะเราเป็นศูนย์เรียนรู้เผยแผ่นะครับนะครับ เพราะวันหนึ่งเราสร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จก็ เราก็จะมี ถ้าเรามีทรัพย์พอเราก็จะมีเครื่องมีอะไรให้ครับนะครับมาเรียนรู้ศึกษามีของแล้วก็มีพระให้ดูครับว่าเป็นพระที่สร้างทันเจ้าพระคุณยุคต้นยุคกลางยุคปลาย พระที่สร้างที่วังหน้าที่ท่านเจ้าพระคุณ สร้างที่ วังหน้าที่ไม่ทันเจ้าพระคุณนะครับสร้างที่วังหลังทันเจ้าพระคุณสร้างที่วังหลังไม่ทันเจ้าพระคุณ นะครับ เราก็ต้องดูให้หมดนะครับ นี่ครับดูครับนี่ครับคือถ้าแตกลานล้าวใหม่เขาก็จะมีแคลไซต์งอกนะครับงอกขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับมีงอกขึ้นมาขาวๆนะครับนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับดูครับนี่ดู ดูชาตินะครับเหมือนป่าไม้ไหมครับดูป่าไม้ไหมครับที่เขาบอกไว้คนโบราณบอกว่ามองที่สูงที่ต่ำพระสมเด็จคลังจะเหมือนป่าไม้นะครับดูครับเหมือนป่าไม้ไหมครับนะครับ แล้วชาติต้องสังเกตชาติแท้นะครับชาติวัดระฆัง จะสีถ้าเป็นแดงก็ต้องแดงออกสวยแดงสดนะครับถ้าเป็นชาติออแซของแท้นะครับจากมาจากเมืองจีนก็จะออกเขียวสวยนะครับนี่ครับจะออกเขียวนะครับนี่ครับ สวยงามไหมครับนี่ครับชาติก็สวยแล้วก็ตกผนึกสีขาวขาวเกล็ดเหมือนเกล็ดหิมะเหมือนเกล็ดปลากระดีเหมือนเกล็ดน้ำแข็งนะครับก็คือทับถมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกับกับชาติออแซชาติจูแซนะครับนะครับนะครับ ชาติออแซชาติออแซนะครับชาติสีเขียวนะครับนะครับ ที่เขาเรียกผิดเรียกถูกนะครับเพราะชาตินะครับเราก็จะมีเกล็ดนะครับเป็นของมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับดูครับ นะครับเห็นไหมครับ พวกนี้จะเกิดจากธรรมชาตินะครับเกิดจากธรรมชาติเกิดเป็นเป็นค่าพวกไอ้พวก พวกไอ้ของศักดิ์สิทธิ์นะครับออกมานะครับดูครับเห็นไหมครับชาติชาติออแซชาติสีเขียวนะครับแล้วก็แคลไซต์ทับถมรวมกันไปหมดแล้วครับนะครับนี่เป็นลักษณะนี่ครับแล้วก็มีความหนาแน่นเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าพระถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้ครับไปตรวจในเครื่องเซมก็ จะผ่านทันทีครับเพราะว่าความหนาแน่นนะครับความหนึบความหนาแน่นนะครับนี่ครับความหนาแน่นนะครับความหนาแน่นของแคลไซต์นะครับนี่คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเกิดความหนาแน่นของแคลไซต์นะครับแล้วคือ เกิดความหนาแน่นของเนื้อพระนะครับเพราะว่าอายุการเวลาจะมีความหนึบนะครับการหนึบที่ทำให้พระนี่ครับทำให้พระมีมี มีไม่มีรูอากาศออกมาครับนะครับเพราะไม่มีที่เกิดไม่มีรูอากาศเพราะไงเพราะเขามีทุกอณูของของรูเขาจะปิดไปด้วยแคลไซต์ เขาจะเหิดออกมาทับถมหมดเลยครับเห็นไหมครับนี่คือเกิดจากธรรมชาตินะครับเราดูด้วยธรรมชาติครับไม่ต้องอะไรมากนะครับเห็นไหมครับความหนึบรูไม่มีเลยครับรูที่จะเป็นช่องอากาศไม่มีเพราะว่าพระเขาเก่าอายุเขาจะหนึบความหนึบแล้วก็ระเหิดออกมาปิด ช่องไหนที่มีโอกาสก็ระเหิดออกมาตามช่องแล้วก็ปิดข้างบนนะครับพอปิดข้างบนก็เกิดระเหิดทับถมด้วยแคลไซต์นี่นะครับ นี่ครับเกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วจะหนึบนะครับนี่ครับ เนี่ยหลักธรรมชาติวิธีการดูพระนะครับ นะครับเราไม่ต้องไปดูพวกมวลสารอะไรมากนะครับเพราะของมวลสารทำได้ครับใครๆก็ทำได้ครับครับคนที่ทำพระใหม่พระเก่าทำที่สร้างพระใหม่ๆเขาก็ใส่มวลสารหมดแล้วครับนะครับ ถ้าไม่มีมวลสาร เขาก็ไม่ไม่ค่อยชอบนะครับคนที่เล่นพระนะครับเป็นพระใหม่ๆทุกวันเนี่ยสร้างกันก็ต้องหามวลสารใส่ครับนะครับ นะครับดูครับสวยไหมครับเนี่ยคือผงธรรมชาตินะครับตรงนี้เนี่ยของวัดระฆังจะมีทุกองค์ครับเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือเป็นถ้าเป็นเขาเรียกว่า พระธาตุนะครับพวกพระธาตุนะครับขึ้นมีหลายสีนะครับพวกนี้ขึ้นเกิดจากขึ้นธรรมชาตินะครับ นะครับมีเจ้าน้ำเงินมีอะไรพวกนี้เขาจะคือเป็นแร่แร่ธาตุกายสิทธิ์ของท่านนะครับขึ้นมาหลายแบบหลายรูปแบบนะครับอย่างนี้ก็ใช่ครับ นะครับหลายรูปแบบนะครับพวกนี้ซิลิคอนซิลิคอนนะซิลิคอนพวกนี้ครับนะครับที่เขาเรียกกันนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ครับ มีมวลสารเยอะแยะไปหมดครับดูครับเดี๋ยวจะหนุบหมดครับเนี่ยหนุบหมดแล้วครับเห็นไหมครับ ถ้าดูใกล้จะรู้ครับถ้ามีกล้องแบบ มีกล้องที่แบบแพงๆนะครับก็จะมี โอ้เขาจะนี่ครับคือ คือขนาดของเราพันหกร้อยเอ็กนี่ก็มองรู้แล้วครับแค่นี้ก็รู้แล้วครับไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากครับแค่นี้ก็พอรู้แล้วครับสุดยอดนะครับเพราะเราตรวจสอบด้วยหลักพุทธคุณหลักธรรมชาตินะครับ นะครับ ดูครับ หลักธรรมชาตินะครับดูครับ นี่ครับ อย่าไปดูพิมพ์นะครับพระสุรคังที่พระที่ผ่านการใช้แล้วเขาจะมีการระเหิดมีการบวมมีการโยมีการ หนึบมีการ ตกผนึกมีไม่เหมือนกันนะครับนะครับบางคนชอบดูพิมพ์นะครับเสร็จนะครับคนชอบดูพิมพ์ส่วนมากทุกครับ คนที่เล่นพระใหม่ๆชอบดูพิมพ์พระที่สวยนั้นจบทุกรายครับโดนทุกรายครับโดนทุกรายนะครับนะครับ อย่าดูมีอย่าเขามีรูปแบบแบบไหนไปดูตามเขาจบทุกรายครับเราต้องดูเนื้อให้เป็นครับดูความเก่าให้ได้นะครับ ต้องดูความเก่าให้ได้นะครับ ดูครับดู ต้องดูความเก่านี่ครับเดี๋ยวดูความเก่าครับปื๊ดเข้าไปครับนี่ครับ เขาจะ ไม่มีรูขุมขนครับเห็นไหมครับเขาจะตกผลึกหมดเลยครับ แคลเนี่ยแคลไซต์ตกผลึกหมดเลยครับนี่ครับเป็นเกล็ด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 หมดครับนี่คือเกล็ดของแท้ๆของพระสมเด็จคลังนะครับ นี่คือเกล็ดของวัดระฆังนะครับเกล็ดของ แคลไซต์แท้ๆนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ครับดูด้านหลังนะครับ ดูครับมวลสารเยอะครับโอ้ยนี่มีอะไรครับนี่ มีอะไรครับไม่เคยเห็นครับอะไรครับ ชัดๆเลยครับเอาชัดๆเลย ผมว่าโอ้ยนี่ครับเศษไม้ครับ เศษไม้ครับ นี่ครับอันนี้เป็นพวกไม้ครับเป็นไม้เกิดแคลไซต์งอกไปนะครับ ผมว่าองค์นี้คงมีเรียกอะไรนะ ชานหมากนะครับชานหมากครับ ดูครับแคลไซต์งอกทับถมหมดเลยครับ นะครับชานหมากครับคือเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหมดแล้วครับ นะครับเป็นยุ่ยหมดแล้วครับนะครับ เป็นชานหมากหรือเป็นไม้ไม้มงคลเลยครับตรงนี้ครับเป็นไม้มงคลเป็นว่านเป็นไม้มงคลนะครับนี่ครับเป็นชานหมากนะครับ ลักษณะนี้ครับดูครับนี่ชัดเจนครับดูแคลไซต์นะครับลักษณะแคลไซต์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีหลายรูปแบบแล้วแต่เนื้อเนื้อเนื้อหามวลสารพระนะครับดูครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ นี่ครับพอผุดขึ้นมางอกขึ้นมานะครับนะ นะครับนี่ครับเห็นไหมครับพอจับตัวเป็นก้อนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับขาวๆนี่ครับเป็นก้อนนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพวกนี้พวกสีพวกนี้ครับพวกนี้พวกของศักดิ์สิทธิ์นั้นเลยครับขึ้นเกิดธรรมชาตินะครับ เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับความหนึบครับ ความหนึบไม่มีรูขุมขนนะครับพระโบราณนะครับเขาเกิดแคลไซต์ทับถมเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นขึ้นมาเลยครับระเหิดขึ้นมาทับไปเรื่อยนะครับดูครับ นี่คือมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่อะไรครับ นี่อะไรครับ วันนี้ของศักดิ์สิทธิ์ครับ ถ้าไม่ใช่เป็นพวก อ่า ถ้าไม่ใช่เปลือกเม็ด ถ้าไม่ใช่เปลือกเม็ดเมล็ดนุ่นนะครับอาจจะเป็นเปลือกเม็ดนุ่นก็ได้ครับนะครับ อาจจะใช่เปลือกเม็ดนุ่นนะครับนี่ครับเพราะเขาจับตัวเป็นก้อนแล้วขูดออกมาไม่หมดแคลไซต์ทับถมไปแล้วครับเปลือกเม็ดนุ่นนะครับ นะครับ ถูกไหมครับเปลือกเม็ดนุ่นจะเม็ดดำๆครับเล็กๆครับเม็ดเล็กๆดำๆแล้ว เขาจะแกะเอาเปลือกนอกมาครับเป็นส่วนผสมนะครับเป็นของสิริมงคลนะครับ แล้วก็ เป็น ทำให้ผ้ามีความฉ่ำนะครับ นี่ครับนี่ครับงอกขึ้นมาครับ นี่คือเป็นเม็ดศิลาทุคุณนะครับ เม็ดศิลาทุคุณครับ ดูครับมีเขียวๆไหมครับเขาฝังอยู่เนื้อลึกหมดเลยเขียวๆพวกนี้ครับ นะครับ ชาติจูแซนะครับ ชาติออแซชาติออแซนะครับ ก็มีเขียวอีกแบบหนึ่งครับเขียวแบบนี้ก็คือเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ นี่ครับ มวลสารเยอะครับพระองค์นี้ครับ นี่ครับ มวลสารเยอะครับมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์นั่นเลยครับ นี่ครับ อันนี้จะน่าจะเป็นเศษผ้าแตกพระกำแพงนะครับ สีสวยมากครับนี่ครับ เศษผ้าแตกพระกำแพงนะครับ เยอะครับสีเขียวสีอะไรนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ สวยงามครับพระองค์นี้ครับมี มีครับดำๆมีผงดำผงถ่านนะครับผงเนี่ยผงดำก็มีครับมีผงดำนี่ครับนี่เรียกผงดำครับบางท่านบางท่านก็เรียกว่าคาบตะไคร่ครับคาบตะไคร่ใบเสมานะครับผงดำนะครับ คาบใบเสมาพวกนี้พวกนี้จะดำนะครับ คาบดินรอบโบสถ์อะไรพวกนี้ครับ ดินอาทับของท่านครับ สวยครับเหล็กไหลผงไฟดำ นะครับเหล็กไหลผงไฟดำผงถ่าน เผานี่สวยครับดูครับมีร่องสวนครับดูความเหี่ยวหดหดหดยุบย่นนะครับ เดี๋ยวธรรมชาติครับ เราธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ชาติออแซชาติสีเขียวยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถูกทับถมด้วยแคลไซต์หมดแล้วครับดูครับ ฝังอยู่ในเนื้อหมดแล้วครับฝังอยู่ในเนื้อผ้าหมดแล้วครับ เพราะว่าเขาถูกดูดแล้วก็ถูกทับถมนะครับ นะครับสวยไหมครับนี่ครับผม คือพระที่ผ่านการใช้เป็นลักษณะนี้ครับเนื้อจะหนุบนุ่มนะครับ แต่ท่านจะหนุบนุ่มนะครับดูครับ เนื้อจะหนุบนุ่มนะครับเป็นลักษณะทำไมเขาคนเวลาเขาซื้อขายกันพระเขาที่เขาคุยกันในนั่งตำรานะครับเพราะว่าต้องให้เอาคนเอาพระไปใส่ก่อน <laughs> ถึงออกมาจะออกมาสวยแต่พระแท้ๆออกมาสวยครับนี่ครับดูเนื้อหนุบนุ่มนะครับมีสูงมีต่ำนะครับ มีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับดูครับ ดูเร่งปรับแสงให้ดูครับ นะครับปรับแสงให้ดูครับ นะครับดูดูว่าพระนี่เขามีลักษณะไหนครับ นี่ครับเราจะดูว่า มีความสูงความต่ำนะครับดูความสูงความต่ำของพระนะครับนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะออกมาให้ดูครับ นี่ครับ ท่านจะได้เห็นนะครับนี่ครับพระมีสูงมีต่ำ มีเขียวมีหดมีย่นมีย่อนะครับ มีเหี่ยวนะครับคือลักษณะพระโบราณนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะขยายให้ดูนะครับเอาจุดนี้ครับเนี่ยจุดนี้เลยครับ นะครับ คือเราดูดูดูด้วยตาพอขยายปุ๊บเนี่ยความเหี่ยวความหดคือไม่มีไม่มีแต่รูเข้าไปครับไม่มีรูนะครับคือเขาจะระเหิดปิดหมดนะครับปิดทุกจุดนะครับ ปิดหมดเลยครับทุกจุดนะครับนะ เวลาเราไปตรวจเครื่องที่ เกิด ตรวจค่านะครับที่ว่า อายุเครื่องเซมครับเขาจะรู้ทันทีครับถ้าเป็นพระอย่างนี้ครับ จะขึ้นทันทีครับ นี่ครับ ผงเก่าครับเนี่ยผงถ่านนะครับ ผงถ่าน ผงวิเศษผงเก่าผง ผงศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับ ดูครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับต่อไปเราดูคลิปต่อไปองค์องค์มีชาติชาติออแซชาติสีเขียวเหมือนกันครับแต่คนละพิมพ์นะครับคือสร้างสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับเพราะว่าเราก็จะเอาลงหลายๆรูปแบบให้ เอฟ ซี ติดตามช่วยกันกดติดตามเลยครับยอดอยู่เหมือนเดิมครับ หนึ่งหมื่น กว่าคนเองครับแต่คนดูบางคลิปดูเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น คนก็มีครับแต่ว่าบางคลิปคลิปคลิปที่ยอดนิยมก็ดูต้อง ห้าหกหมื่น หกแต่ว่าคนติดตามแค่หมื่นกว่าคนเองครับช่วยช่วยตรวจติดตามผมด้วยนะครับคนไหนที่เข้ามาดูชอบใจก็กดติดตามด้วยครับ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับนะครับ นะครับ จะได้กดติดตามผมจะได้มีกำลังใจครับ นะครับว่าถ้าไม่มีกำลังใจเราก็ไม่ลงให้ดูนะครับนะครับ นะครับเพราะว่ายอดถ้ายอดอยู่เหมือนเดิมเราก็ไม่ลงนะครับเพราะว่า เพราะว่าพระเราสร้างพิพันธ์เราจะของในพิพันธ์มาลงให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับจะได้เทียบเคียงกันนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ไปบอกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงครับที่ว่าพระแท้ๆเป็นลักษณะนี้ครับไม่ต้องเก็บไว้ครับบางคน เก็บไว้เพื่อบางคนก็เก็บเพื่อจะไม่ให้คนรู้นะครับจะได้ไปหาพระไปขายอย่าคิดตรงนั้นเลยครับเราช่วยกันเผยแผ่พุทธศาสนานะครับ เผยแผ่พุทธศาสนาครับ ให้ถึง ห้าพัน ปีนะครับของท่านเจ้าพระคุณนะครับ ผู้ใดมีที่ความความจงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์มีความมีความเจริญในมหากษัตริย์เจริญด้วยพุทธศาสนาเจริญด้วยอ่า ด้วย อาราธนาศีลสวดมนต์เพื่อคาถาชินบัญชรนะครับเดี๋ยวพวกท่านที่ไม่ไม่ไม่เคยมีพระสุริคังแล้วท่านจะพบได้เจอพระสุริคัง ด้วยตัวท่านเองนะครับนะครับนะครับช่วยกันเผยแผ่นะครับวันหนึ่งผมก็จะได้สร้างพิพันธ์นี้ให้เสร็จนะครับเหลืออีก เหลืออีกประมาณสิบกว่าล้านสิบห้าล้านคงจะเสร็จนะครับนะครับ ก็คือสิบห้าล้านนี่ก็คือคงคงเสร็จแล้วก็ตกแต่งไปอีกครับก็ทำไปเรื่อยนะครับนะครับ ก็อยากสร้างให้เผยแผ่ให้ท่านเจ้าคุณสุริยันโตนะครับนะครับช่วยกันเผยแผ่นะครับ แล้วคนไหนรู้ก็ ก็ส่งข่าวด้วยครับเพื่อการเผยแผ่นะครับเพราะคลิปเราของเรานี่ ทำจริงนะครับ มีความตั้งใจจริงด้วยศรัทธาจริงครับ นะครับ ไม่ทำมาเพื่อมีการการค้าการขายของพระเครื่องไม่ใช่ครับ ไม่ที่นี่ไม่มีนะครับ นะครับ เพราะว่าที่นี่เราจะสร้างเพื่อเผยแผ่อีกส่วนหนึ่งที่คนที่ได้ไปก็คือคนที่มาร่วมสร้างครับ เลยสร้างซื้อปูนซื้ออุปกรณ์ครับถ้าคนไหนมาร่วมร่วมซื้ออุปกรณ์การสร้างนะครับ ในจำนวนที่เราที่ที่ที่จะ ที่ที่ตั้งไว้ก็ ถึงจะได้ไปครับนะครับบางคนมาโทรมาทำไมไม่ขายไม่อะไรก็เราไม่ใช่ร้านขายพระก็บอกแล้ว ถ้าดูคลิปผมจบก็จะได้รู้นะครับ ว่าที่นี่เป็น เป็นการเราเราสร้างด้วยศรัทธาจริง ๆนะครับนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่สร้างด้วยด้วยพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ย เป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ย วันหนึ่งของพวกนี้ก็ไม่มีใครรู้ครับ ก็ถกเถียงกันไปนะครับแต่ว่าเป็นของเก๊ของแท้อยู่นั่นแหละครับ แล้วต่อไปลูกลูกหลานต่อไปอีกเป็นหลายพันปีเห็นไหมครับ จะได้รู้ว่า พระนี่ก็สร้างไว้ตั้งแต่ยุคสมัยปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ หรือครับต่อไปอีก สองพันห้าร้อย อีกอีกปี สองพันสี่ สอง อีกอีกปี สองพัน ห้าร้อย ก็ต่อไปอีกอีกพันกว่าปีทำไงครับนะครับ ท่านมัวจะมัวจะอ่ามา อันนี้กันอยู่ครับ ก็จะรู้หัวประวัติศาสตร์ทุกวันนี้ครับไหมครับ ประวัติศาสตร์เขาก็บอกว่าประวัติศาสตร์ประเทศนี้ก็ของพวกนี้จะอายุมากกว่าสยาม เอาไปมาของสยามมากกว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมทุกวันนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็ถึงบอกต้องเราต้องทำ ทำทำประวัติศาสตร์ไว้ครับนี่คือของประวัติศาสตร์ครับ นี่เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ ดูครับ ครับ ครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ